ถ่ายคลิปเพราะว่า เหนื่อย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปิดคลิปด้วยวันอังคารที่ 12 สิงหาวันแม่แห่งชาตินะคะ วันนี้เราจะพาแม่ไปขึ้นเขาหน่อกัน แต่ว่าเรื่องนี้แม่ยังไม่รู้ ก่อนหน้านี้เดี๋ยวเราจะพาแม่ไป เขาเรียกว่าไงอะเดินสายแบบชิลๆไปก่อนแบบทำตัวสบายๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวเย็นเราจะดูพระอาทิตย์ตกกันที่เขาหน่อนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันในรถนะคะ ไปกัน
จอดตรงนู้น สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงเขาหน่อกันแล้วนะคะ
เขาหนอ
อันนี้คือยอดเขาที่เราจะขึ้นไปตรงนู้น ทุกคนเห็นธงชาติไหม ทุกคนเห็นธงชาติไหม นั่นคือยอดเขาที่เราจะขึ้นไป วันนี้ แต่ว่าเรานัด ลุงนันเนาะ เรา
ตรงนั้น
เคยมารอบนึงแล้ว รอบที่แล้วเราก็ใช้บริการลุงนัน รอบนี้เราหลอกแม่มา แล้วก็ใช้บริการลุงนันเหมือนกัน เราโทรจองลุงนันตั้งแต่วันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ แล้วก็นัดวันนี้ตอน4 โมงเย็นเดี๋ยว4 โมงเย็นเราจะขึ้นไปบนยอดตรงธงตรงนู้นที่ทุกคนเห็นกันเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวขึ้นแล้วเดี๋ยวจะ
ถ่ายให้ดู
ถ่ายให้ดูว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ไม่รู้มันเหยียบ มองไม่เห็นใช่ปะล่ะ
อันนี้เครื่องช่วยชีวิต
ไอ้เฟิร์สลงอีกแล้วไอ้ห่าเนี่ย
ขยันนะมึง
ไปกันต่อ
ดีพี่เฟิร์สไปถึงยอดเขาแล้วนะ เออ
นี่นะ บันไดที่ปีนขึ้นมาเมื่อกี้นี้ทุกคน ชันมาก แล้วก็อยู่กับลุงนัน คนที่พาเราขึ้น
อีกหน่อยหนึ่งใช่ไหมลุงนัน
สามกระไดพ้นอันนี้แล้ว
เป็นไงบ้าง
แต่ไม่ใหญ่ ฮัลโหล
เหนื่อย
<laughs>
ฮัลโหล
เป็นไงบ้างจ๊ะ
ถึงไหนแล้ว
บอกไม่ถูก
ฮะ
ต้องลอง
เป็นไงบ้าง
ตอนขึ้นเหนื่อยมาก แต่มาถึงแล้วแบบว่าหายเหนื่อยมาก สวยมาก
เป็นไงบ้าง
คุ้มมาก คุ้มกับที่เหนื่อย
เป็นไงบ้างครับ คนถือกล้อง
<laughs> วันนี้ก็จบไปแล้วนะคะ กับภารกิจหลอกแม่มาเขาหน่อ ในวันที่ 12 สิงหาคม อี
อยากดูไหมครับว่าเขาอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมก้มให้ดู
นู่น
และทริปนี้ต้องขอขอบคุณลุงนันมากเลยนะคะ ที่พาเราเที่ยวชมเขาหน่อทั้งไปและกลับ แถมยังถ่ายรูปสวยๆให้เราอีกเป็นร้อยรูปเลยค่ะ ส่วนช่องทางการติดต่อเดี๋ยวเราทิ้งไว้ให้ด้านล่างเลยนะ
ตอนนี้เราก็ มาถึงข้างล่างกันเรียบร้อยแล้วนะคะ จากข้างบนยอดนู่น เป็นไงบ้างวันนี้
เหนื่อย สนุกนะ
<laughs> วันนี้ถือว่าภารกิจสำเร็จหลอกแม่มาขึ้นเขาหน่อได้สำเร็จ
ใช่
อีกหนึ่งวัน
ถ้าถามว่าแม่ตอนนี้อยู่ไหนก็คือยังอยู่กลางภูเขาอยู่นะกำลังลงมาอยู่นะครับ
ยัง กะละลุงนันลงมาเป็นเพื่อน ลุงนันกำลังลงมาเป็นเพื่อนแม่แม่บอกว่า
ใช่
ไปกันก่อนเลยไปเอารถมากันก่อนเลยตอนนี้
ก็
EP หน้า พี่พูดก่อน เดี๋ยวค่อยไปตัดออก
โอเค ก็ วันนี้คือแบบสนุกนะ ก็คือเคยมาแล้วเนาะแล้ววันนี้พาแม่มาก็อยากให้แม่เข้ามาเที่ยวนะครับ วันแม่ด้วยนะครับ
วันแม่ 12 สิงหาด้วย
อ่า
วันนี้หลาย
เดี๋ยว
ๆ อุทยานที่เราไปก็ให้เข้าฟรีเนาะอย่างเช่นวันนี้คลองลานก็ให้เข้าฟรี
ให้เข้าฟรี ให้เข้าฟรี
ไม่ได้เสียเงินค่าเข้าอะไรสำหรับวันเทศกาล
ใช่ ใช่ โอเค พบกัน EP หน้า
EP หน้าเราจะไปไหนกัน ก็ต้องมาติดตามชมไว้ฝากทุกคนกด
ครับ ติดตามกด Subscribe
ติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราใน
กดกระดิ่งแจ้ง
EP ต่อไปด้วยนะคะ
ครับ
ไว้เจอกัน EP หน้าบ๊ายบาย
ครับ บ๊ายบาย